ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับรายการบอกเล่า
สวัสดีครับ
90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับผมดร.โรจนศักดิ์ แสงธศิริไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับวันนี้เราจะพูดคุยประเด็นที่ปัญหาโลกแตกครับคือปัญหาหนี้สินนะครับในประเด็นเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สินอย่างมีความสุขนะครับแขกรับเชิญที่ท่านให้เกียรติกับทางสมาคมเรานะครับท่านดร.นะครับเพ็ญจันทร์ล้อสีทองนะครับประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับท่านดร.
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับท่านครับ
ครับผม
ค่ะท่านค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากนะที่ให้เกียรติกับทางสมาคมท่านดร.เพ็ญจันทร์ขออนุญาตเรียกท่านดร.เลยนะครับย่อๆการแก้ปัญหาหนี้สินทำอย่างไรให้มีความสุขเนี่ยทุกวันนี้ผมนี่นอนเนี่ยยิ่งกับตีนไก่หน้าผากนะภาษาชาวบ้านเลย
ชาวบ้านหนักกว่านั้นอีก
ทำมาแล้ว มาแล้ว
ชาวบ้านหนักกว่านั้นอีกหนักกว่าเราอีก
ค่ะ
เชิญครับ
ใช่แล้วมันสำคัญด้วยนะคะตรงที่ว่า คนหนึ่งคนเนี่ยพอสมมุติเป็นหนี้แล้วแล้วบริหารจัดการไม่ได้แล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดตามมาก็คือเขาอาจจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนขบวนการของการยึดทรัพย์แล้วนำทรัพย์เนี่ยขายทอดตลาดไปซึ่งจริงๆวันนี้ดิฉันเนี่ยก็มีในเรื่องของโครงสร้างของหนี้สินที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและในประเทศไทยค่ะดิฉันก็มีเรื่องของโครงสร้างก็อยากจะนำสไลด์ที่1ขึ้นนะคะซึ่งสไลด์ที่1เนี่ยก็จะมีพูดเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างก็จะมีลูกหนี้เจ้าหนี้กรมบังคับคดีบริษัทบริหารสินทรัพย์ในส่วนของบุคคลที่3ที่ซื้อทรัพย์ไปในส่วนของศาลนะคะก็เป็น6หน่วยด้วยกัน
ครับ ครับ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็คือนี่คือโครงสร้างปกติลูกหนี้ยืมเงินเจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็พอ90 วันวันที่ 91 ที่ลูกหนี้ไม่มีความสามารถในการจ่ายเขาก็จะเรียกว่าหนี้ NPL แล้วเขาก็จะขายหนี้ของลูกหนี้เนี่ยค่ะต่อไปให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์และบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยก็จะนำหนี้อันนี้ไปเรียกเก็บจากลูกหนี้โดยตรง3เดือนฉันยังไม่มีความสามารถในการจ่ายและฉันจะจ่ายยังไงไหวทั้งหมดใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นปัญหาเนี่ยค่ะตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาและหลังจากที่เรียกเก็บจากลูกหนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะนำหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันหนี้อยู่เนี่ยค่ะไปขายทอดตลาดที่กรมบังคับคดีมันจะออกดูเหมือนกับแบบซีเรียสหน่อยนะคะ
ครับ ที่จากภาพใช่ไหมฮะก็คือจากลูกหนี้ไปหาเจ้าหนี้ก็คือสถาบันการเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตรงศาลเนี่ยมันจะไปบังคับหรือตรงนี้มันอยู่ในช่วงไหนครับท่านดร.เพ็ญจันทร์ครับ
ค่ะในลักษณะอย่างนี้คือในกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยพอไม่มีความสามารถในการจ่าย 90 วันปั๊บวันที่ 91 เนี่ยทางเจ้าหนี้เนี่ยก็จะมีการฟ้องศาลก่อนแจ้งต่อศาลก่อนว่า
ครับ
ลูกหนี้ไม่มีการจ่ายชำระก็ไปให้ไกล่เกลี่ยที่ศาล
ครับ
พอไปไกล่เกลี่ยที่ศาลก็จะ นั่นคือขั้นตอนหนึ่งและอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขายทรัพย์ของขายมูลทรัพย์ขายมูลหนี้ของลูกหนี้เนี่ยให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ได้เลยอีกเหมือนกันแค่ทำจดหมายแจ้งลูกหนี้
นั่นในกรณีถ้า อ๋อโทษทีในประเด็นตรงที่ศาลก็คือนอกจากว่าศาลมองแล้วว่าลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ก็ต้องถูกฟ้องล้มละลาย
ยังไม่ล้มค่ะ
ยังไม่ถึงเอายังไม่ล้มใช่ไหม
ยังไม่ล้มเพราะว่ายังมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอยู่
อ๋อ
ยังมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอยู่
เจ้าหนี้ยังมีลูกหนี้ยังมีทรัพย์อยู่
ใช่ค่ะ
สามารถขายทรัพย์ตัวนี้ได้ใช่ไหมครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ
ขายทอดตลาดไป
ถูก คือในหลักการเนี่ยมันดูว่ามันแฟร์กับทุกคนแต่ในทางปฏิบัติมันไม่ใช่ทำไมถึงไม่ใช่ยกตัวอย่างว่าลูกหนี้เนี่ยผ่อนชำระมา20ปีปี
อืม
ครับ
ที่21เกิดมีปัญหาทางเศรษฐกิจไม่สามารถผ่อนได้
อ่า เอาว่าเจอโควิดเลยแหละเข้าเรื่องเลยอ่า
นี่แหละเข้าเรื่องโควิดนี่เลยพอปีที่21มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าแค่90วันนะ
อ่า
ฮะ
วันที่91เนี่ยเขาจะนำหนี้ของลูกหนี้เนี่ยขายทอดตลาดได้เลยพอเขานำหนี้ของลูกหนี้นะคะขายให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ไปแล้วก็บริษัทบริหารสินทรัพย์ก็จะไปเรียกเก็บที่ลูกหนี้
ครับ
100% ของมูลหนี้ที่ยังค้างอยู่
ครับ
ขนาด3เดือนฉันยังจ่ายไม่ไหวเลยฉันจะจ่ายยังไง
อืม
ที่เต็มจำนวนอีก10ปีที่เหลือที่ยังจ่ายไม่หมดนะคะ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยในส่วนของ20ปีที่จ่ายมาแล้วจะไม่ค่อยมีใครมองแต่จะมองแค่ไอ้10ปีที่เหลือที่ยังจ่ายไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปบริษัทบริหารสินทรัพย์ก็จะไปตามทวงหนี้
อืม
ก็พอหลังจากตามทวงหนี้แล้วเนี่ยทาง
ครับ
ก็ถ้าไม่ได้พอไม่ได้ก็จะนำทรัพย์ของลูกหนี้ที่ค้ำประกันเงินกู้อยู่เนี่ย
ครับ
ไปขายที่กรมบังคับคดีเป็นอันว่ารู้กัน
ครับ
อืม
ว่าขายที่กรมบังคับคดีไม่มีใครขายได้ราคาดี
อืม
จะขายได้แค่ประมาณ
ถูกครับ โอ้โห
ก็ 30%
50 60 30% ก็ยังมีใช่
อ่ากด กดอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
กดอย่าง
ใช่
ผม
เดียวไม่รู้กดไปให้ใครนะ
ใช่ นั่นน่ะสิคะเนี่ยค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่เสมอภาคมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะที่ตอนนี้แล้วก็ในส่วนของบริษัทบริหารสินทรัพย์เองเนี่ยมีเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็มีแล้วก็เป็นบริษัทที่ชาวต่างชาติถือหุ้นโดยชาวต่างชาติ
อ่า ครับ
100% ก็มี
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยบริษัทต่างชาติสามารถถือหุ้นได้แค่ 49%
คือจอยเวนเจอร์
ค่ะ
ครับผม
คนต่างชาติเนี่ยจะสามารถถือหุ้นบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยได้แค่ 49%
มันเป็นหนามป่ะล่ะท่านด็อกเตอร์ฮะ
นี่ เห็นไหม
ตัวจริงมันอยู่ที่ใครป่ะล่ะมันอยู่ที่ต่างชาติหรืออยู่คนไทยฮะ
<laughs> นี่แหละเดี๋ยวนี้เขาใช้ชื่อต่างชาติเลยค่ะเขาไม่หลบเลย
นะฮะ
ถือหุ้นเต็ม 100% เลย
อืม
ก็ ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็เป็นการเหมือนกับคนไทยเองก็ที่ดินทรัพย์สินเนี่ยก็ตกไปอยู่กับเขาเยอะ
ครับ
และในส่วนของบุคคลที่3ที่ซื้อทรัพย์ไปกฎหมายก็จะมีการคุ้มครองเขา
ครับ
ในการที่เขาไม่รู้เรื่องนะคะซื้อทรัพย์ไปแล้วก็คือ
ครับ
เขาจะรอดพ้นจากระบบตรงนี้
ซื้อทรัพย์ที่ขายทอดตลาดป่ะครับท่าน
ใช่
ดรครับผม
ใช่ค่ะซื้อทรัพย์ที่ขายทอดตลาดคือในสมัยก่อนเนี่ยการขายโดยลูกหนี้ขายตรงให้กับ การขายของลูกหนี้ที่ขายตรงให้กับบุคคลที่3เนี่ย
ครับ
ทำลำบากเพราะในสมัยก่อนเนี่ยคือการจำนองเนี่ยมันจะมี2ทอด
อืม ครับ
มันจะเป็นการจำนองระหว่างลูกหนี้จำนองให้กับเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงิน
ครับ
สถาบันการเงินจำนองให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียม
อ่า
ค่าธรรมเนียมในการถอนจำนองเนี่ยประมาณ 2%
ครับ
ถ้า2ทอดมันก็ 4%
ครับ
แล้วยังต้องใช้เวลานานในการที่จะไปเอาออกมาอีก
นิดหนึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่รวยคือกรมที่ดินป่ะเนี่ย
<laughs> นี่แหละนี่แหละใช่
ท่านนายกเจอคนที่รวยที่กรมที่ดินนะไอ้สองทอดเนี่ย
ถูก ใช่
จำนวนเงินเลยเนี่ย
จริงๆครับ
ค่ะ
อ่ะ
จริงๆเรื่องนี้ฮะมันก็จะเป็นประโยชน์แก่สังคมอย่างมากที่อาจารย์มาคุยวันนี้ผมก็มีเรื่องอั้นตันใจหลายเรื่องอยู่จะถามอาจารย์ที่หลัง
ค่ะ
<laughs> เอาเสนอท้ายฮะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องคุยค่ะ
ให้อาจารย์เล่าไปก่อนฮะ
โอเคเชิญต่อ
ใช่นี่คือระบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันส่วนสไลด์ที่2อะค่ะเป็นเรื่องของการสืบทรัพย์
ครับ อ่า
ค่ะ คือในกรณีของลูกหนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะไม่มีหลักค้ำไม่มีอะไรค้ำประกันบัตรเครดิต
ฮะ อีกสไลด์หนึ่งครับสไลด์ที่สองลูกหนี้กับบัตร
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอาจารย์โรจน์ดูผิดอาจารย์โรจน์ดูผิด
เนี่ยค่ะ อาจารย์เลิศถูกแล้วค่ะ
ลูกหนี้สืบทรัพย์ บัตรนี้ใช่ลูกหนี้บัตรเครดิตใช่ไหมครับ
อันนี้ก่อน
ลูกหนี้บัตรเครดิตอันที่
ลูกหนี้บัตรเครดิตก่อน
อ๋อ
สองครับผม
ลูกหนี้บัตรเครดิตก่อน
ครับ
อันที่ขึ้นเมื่อกี้โอเค
อันที่ 2 ค่ะ
โอเคครับมีสไลด์อาเชิญครับ
ค่ะลูกหนี้บัตรเครดิตเนี่ย ลูกหนี้บัตรเครดิตเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่แค่ 20,000 บาท
ครับ
ครับ
แล้วผ่อนบ้านอยู่หลังละล้านเนี่ย
อืม
ผ่อนอยู่กับธกส. ก็ผ่อนไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้บัตรเครดิตใบนี้ 20,000 บาทเนี่ยก็มาฟ้องเอาเงินจากเขาแล้วก็ไปขึ้นศาลขอความถูกต้องจากศาลว่าลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายเงิน 20,000 บาทก็นำ ศาลคำสั่งศาลอันเนี้ยไปที่ธนาคารธกส.
อ่า
สามารถเอาบ้านของลูกหนี้
ยึดตรงนี้ได้
เอาออกมาขายทอดตลาดได้ด้วย
ครับเงินแค่ 20,000 นะครับ
ด้วยเงินแค่ 20,000 บาท
20,000 บาทนี่แหละความยุติธรรมมันหาตรงไหนเนี่ยเราก็
อืม
อืม
ยังอันนี้คือระบบปัจจุบันที่เป็นอยู่
มันอวยให้
ต้องไปนี่มั้งศาลไกฟง
อวยให้
หาความยุติ
เขาเรียกว่ามันอวยให้ไอ้เจ้าหนี้
เจ้าหนี้
ชัดๆเลยอวยให้
อย่างเดียวเลย
ไอ้กลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ค่ะประเทศไทยเราระบบทุนนิยมซึ่งจริงๆมันเป็นการไม่ถูกต้องตามกฎตามหลักรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ว่าความเสมอภาคของบุคคลเท่าเทียมกันทุกคนแต่ว่าถ้าเคสอย่างนี้เนี่ยมันไม่เกิดก่อเกิดความเท่าเทียม
ครับ ไม่เป็นธรรม
ไม่เป็นธรรมค่ะ
เนี่ย
ครับ
เนี่ยอาจารย์ผมเคย ขอแทรกนิดหนึ่งนะเคย
ได้ค่ะ
เรื่องลูกหนี้บ้านเนี่ยผมก็ยังเคยบอกว่าเอาพวกที่ยึดบ้านทั้งหลายแหละรวมตัวกันมาร้องแล้วขอแก้รัฐธรรมนูญแก้ไขกฎหมายพวกนี้ได้ไหมอันนี้เดี๋ยวค่อยตอบนะฮะอันนี้พูดถึงเดี๋ยวผมลืม
เชิญต่อฮะท่าน
<laughs> มีเยอะมากฮะเชฟแบบนี้
ค่ะ
เชิญต่อ
ค่ะค่ะใช่ค่ะทีนี้ขอสไลด์ที่3นะคะ
สไลด์ที่3
ค่ะสไลด์ที่3เป็นเรื่องการสืบทรัพย์อย่างกรณีเมื่อกี้เนี่ยสมมติว่าเรายังเป็นหนี้ของ บริษัทบริหารสินทรัพย์อยู่อีก20ล้านเรายังเป็นหนี้อยู่20ล้านยังไม่สามารถจ่ายได้บริษัทบริหารสินทรัพย์ก็จะนำทรัพย์ของเราที่ค้ำประกันเงินกู้อยู่เนี่ยเอามาขายทอดตลาดที่กรมบังคับคดีพอมาขายทอดตลาดที่กรมบังคับคดีขายได้แค่10ล้านเรายังเหลืออีก10ล้านที่ยังไม่สามารถจ่ายเขาหมดเขาก็จะใช้วิธีในการสืบทรัพย์ดูว่าเรามีอะไรอยู่บ้างมีคอนโดมีที่ดินมีบริษัทห้างร้านที่เราถือหุ้นอยู่หรือมีรถขับอยู่มีบ้านที่อยู่อาศัยสืบมาหมดแล้วเอามาขายในกรมบังคับคดีทั้งหมดถ้าขายแล้วยังเป็นหนี้อีกมากกว่า 1.5 ล้านเขาก็ฟ้องล้มละลายเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะออกจากวงจรนี้ได้ก็คือไม่หมดตัวก็ล้มละลายไม่งั้นออกไม่ได้ถ้าเรามามองอีกมุมหนึ่งมองอีกมุมทางด้านเศรษฐกิจถ้าเรามามองทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยสิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้มันทำร้ายคนในประเทศอ่ะมันทำร้ายคนของเราเองอ่ะเราทำให้คนของเราที่มีทรัพย์เนี่ยหมดเนื้อหมดตัวไปเพื่อเหตุผลอะไรเพื่อความถูกต้องของอะไรเรายังหาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันซึ่งจริงๆวิธีการแก้ไขมันมีคือนี่คือปัญหาที่เราพูดไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็นี่คือจาก3 สไลด์ที่เราได้คุยกันถูกไหมเพราะตรงนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาพูดถึงในเรื่องของปัญหาหนี้สินอย่างที่เราตั้งประเด็นว่าการแก้ปัญหาหนี้สินอย่างมีความสุขฟังแล้วนี่ความสุขนี่หายเลยนะดร.
กบกับโครงสร้าง ใช่ ค่ะ หาย
หมดเลยครับ
หายเลยฮะถูกไหมทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาว่าในเรื่องของกระบวนการวิธีอะไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ตะกี้ขออนุญาตกลับไปที่สไลด์หนึ่งที่เราบอกว่าปัญหามันเกิดจากคำว่าอะไร
ใช่ ค่ะ
ลูกหนี้แล้วก็มีทั้งเจ้าหนี้คือสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นสารพัดกู้ถูกไหมแล้วไปจบกันที่ศาลแล้วจะไปจบในเรื่องของการกรมบังคับคดีหรือก็ตามเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตรงส่วนหนึ่งเนี่ยผมคงต้องเรียนถามท่านดร.ในประเด็นอย่างเนี้ยในฐานะท่านเองเนี่ยก็เป็น ผู้ที่เข้ามาเนี่ยแนะนำในเรื่องของการปลดหนี้สินอย่างมีความสุขเนี่ยลูกหนี้นะปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ที่ท่านคุยอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ระดับมูลหนี้เป็นประเภทไหนฮะระดับกลางหรือระดับรากหญ้า
คือปัญหา
ที่เข้าไปช่วยปัญหา
ที่เราเข้าไปช่วยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรากหญ้าที่เขาไม่มีเงินพอที่จะ ใช้ทนายอะนะคะ
ครับ
ใช้ทนายเราจะพยายามใช้มาตรการไกล่เกลี่ยในที่นี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมี3 มาตรการใหญ่
เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปดูเดี๋ยวเรามีวิดีโอนะครับตรงนี้เนี่ยให้ชมแล้วเดี๋ยวในตอนที่2เราก็จะกลับมาคุยกันวิธีการแก้ปัญหาการไกล่เกลี่ยกันนะครับเราติดตามชมวิดีโอที่จะนำเสนอในเรื่องของตัวอย่างนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติดตามชมครับ
ทำยังไงให้หนี้ของคุณเป็นหนี้ดีอยู่ตลอดเวลา ให้ทุกคนรู้ว่าคุณจะต้องเตรียมตัวยังไงกับหนี้ที่ยังดีอยู่ ส่วนคนที่เป็นหนี้เสียแล้วคุณจะต้องทำยังไง
ถึงขั้นจะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดราคาประเมิน700,000มันก็ไม่จบมันก็ต้องแค่นี้ผ่อนแต่ดอกเบี้ยนะหมื่นนะดอกเบี้ย 8,000 ต้น 2,000
อยู่ๆมาอายัดโดยไม่มีการบอกกล่าวยึดนู่นยึดนี่แล้วเราจะทำยังไงดิฉันก็เอาเงินไปกองไว้ที่แบงค์ แบงค์มันก็ไม่รับทั้งๆที่หอบเงินไปแล้วนะ
จะทำยังไงได้บ้างที่ให้เราหลุดจากการติดบูโรตรงนี้คนที่เขาล้มละลายอ่ะถ้า10 ปียังหลุดเลยแล้วนี่มันแค่นี้ทำไมแบบมันต้องติด ทั้งชีวิตเลยทำอะไรไม่ได้ เกี่ยวกับหนี้สินเรื่องบ้านตึกพาณิชย์3 ชั้น ทำเรื่องซื้อกับแบงก์ก็คือผ่อน15 ปี แต่อาจจะเป็นผ่อนในระยะที่ปีที่3หรือเปล่าที่เราอาจจะผ่อนไม่ตรงก็เลย อาจจะส่งไม่ค่อยตรงอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเรื่องแบงก์ที่ว่าจดหมายมาว่าให้เราคล้ายๆกับว่าเขาขอขายอ่ะ
คือหนี้เงินกู้ธนาคารแล้วก็เอารถไปค้ำประกันแล้วก็มีกยศค้ำประกันสุดท้ายก็ยังผ่อนไม่หมดเขาก็มาเอารถไปแล้วก็มีการฟ้องร้องกันขึ้นไปขึ้นศาลเป็นหนี้1.2 ล้านเงินต้นแต่ว่าเขาเอารถผมไปคันก็ประมาณ 550,000แล้วก็ที่เราส่งมาแล้วประมาณ 500,000มันก็เกือบล้านแล้วแต่ยังถูกพิพากษาอีก 1.7 ล้านตอนนี้ก็เป็น 1.9 ล้านพร้อมดอกเบี้ยขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
คือเขาบอกว่าเอาโฉนดมาเป็นแค่ประกันนะอยู่ๆมาอายัดโดยไม่มีการบอกกล่าวยึดนู่นยึดนี่แล้วเราจะทำยังไงตอนหลังเนี่ยเราก็บอกกับแบงค์ว่าทำไมคุณทำอย่างนี้ เขาบอกว่า มันผ่านมา10 ปีแล้วนะแบงค์เขาไม่ได้ดูแลละเขาส่งให้กรมบังคับคดีไป
สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ตอบรับการร้องเรียนเรื่องการขอยกเลิกพระราชกำหนดบริหารบริษัทสินทรัพย์โดยสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยโดยทางด้านของดร.ชนิชา ล้อสีทอง ปัญหาประชาชนเดือดร้อนเพราะไร้บ้านไร้ที่ทำกินเกิดเป็นหลุมดำในสังคมไทยเพราะกฎหมายที่มีอยู่กดดันประชาชนให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างไม่เป็นธรรม
ธนาคารเขาเป็นสถาบันการเงิน ทีนี้ในส่วนของสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะมีกฎหมายข้อหนึ่งบังคับไว้ว่าเขาไม่สามารถถือ NPL หนี้ที่เป็นหนี้เสียไม่สามารถที่จะถือหนี้อันนี้ไว้ได้เกิน 5 ปี มันเป็นกฎหมาย คือเขานับตั้งแต่วันที่ 91 หลังจากที่ลูกหนี้ขาดการชำระเงินวันที่ 91
เราก็พยายามจะประนอมหนี้ขอเงินต้นแค่1.2 ล้านได้ไหมแล้วผมก็เอารถผมไปแล้วแล้วผมก็ผ่อนไปแล้วเขาก็ไม่ยอมถึงขั้นจะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดราคาประเมิน700,000มันก็ไม่จบมันก็ไปแค่นี้ผ่อนแต่ดอกเบี้ยนะหมื่นน่ะดอกเบี้ย 8,000 ต้น 2,000
ตอนนี้เขาคิดดอกเบี้ยมา8 ล้านกว่าแต่คำพิพากษาเนี่ยพิพากษาว่าให้ใช้2 ล้าน 6ตามความเป็นจริงดิฉันก็เอาเงินไปกองไว้ให้ที่แบงก์ แบงก์ก็ไม่รับทั้งที่หอบเงินไปแล้วนะ
หนี้พวกนี้เวลามันกลายเป็นหนี้เสียแล้วมันจะขายต่อไปที่บริษัทบริหารสินทรัพย์ มันก็จะขายได้ในราคาแค่ 35% ถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าเกรด A ยกตัวอย่างว่าเป็นหนี้ล้านหนึ่งก็จะขายได้ 350,000 แต่ถ้าเป็นลูกหนี้ชั้นเกรดไม่ดี คือไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ไปสืบทรัพย์อีกเนี่ย ก็จะขายได้ในราคาแค่ 5% นี่คือต่ำสุด แล้วเขาก็จะมาตามเรียกเก็บคนที่มาเป็นลูกหนี้เขาเนี่ยว่า คุณจะต้องจ่ายมานะ1 ล้านตามที่เขาซื้อหนี้มา เพราะฉะนั้นลูกหนี้เนี่ยถ้ารู้ตัวเนี่ยจะต้องหาเงินก้อนเนี่ยมาคืนเขา แต่ทีนี้ บริษัทบริหารสินทรัพย์พวกนี้เขามองว่า ถ้ามันเป็นหนี้ที่เขาซื้อมาแค่ 5% แล้วมีคนมาคุยกับเขาในราคา 35% บางทีเขาก็เอา
จะทำยังไงได้บ้างที่ให้เราหลุดจากการติดบูโรตรงนี้เผื่อเรายังแบบทำธุรกิจทำค้าขายอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะคนที่เขาล้มละลายอ่ะถ้า10 ปียังหลุดเลย แต่เราแค่น้อยกว่าคนล้มละลายอีกค่ะ แล้วนี่มันแค่นี้ทำไมแบบมันทั้งชีวิตเลยทำอะไรไม่ได้
จะต้องดูก่อนว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันไปถึงไหนแล้ว ไครทีเรียของงานเนี่ยมันอยู่จุดไหนแล้ว มันไม่ใช่ทุกอย่างแล้วจะไกล่เกลี่ยได้เหมือนกันหมดทุกคนมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ แต่มันต้องคุยให้ถูกคน ถ้าไปคุยผิดคนเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่มีอำนาจในการต่อรองนึกออกไหมทุกคนคิดว่ากรมบังคับคดีเนี่ยเขากำลังมาบังคับผม เพราะฉะนั้นผมต้องคุยกับกรมบังคับคดี คุยได้ก็เท่านั้น กรมบังคับคดีไม่มีอำนาจ หลักๆแล้วพี่อยากทำทางด้านนโยบายสาธารณะมากกว่ากับในส่วนของการออกกฎหมายซึ่งมันจะช่วยได้ภาพรวมมันไม่ใช่ช่วยทีละคนตอนนี้นะพี่กำลังจะทำเป็นบทเรียนขึ้นมาว่าทำยังไงให้หนี้ของคุณเป็นหนี้ดีอยู่ตลอดเวลา ให้ทุกคนรู้ว่าคุณจะต้องเตรียมตัวยังไงกับหนี้ที่ยังดีอยู่ส่วนคนที่เป็นหนี้เสียแล้วคุณจะต้องทำยังไง 4-5 สถาบันที่เกี่ยวข้องตรงนี้คุณทำอะไรกับเขาได้บ้างถ้าตอนนี้คุณอยู่ที่ศาลคุณต้องทำแบบนี้ถ้าตอนนี้คุณอยู่ที่กรมบังคับคดีคุณต้องทำอย่างนี้คือถ้าพี่ให้ความรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ย คือมันจะเป็นรูปธรรมแล้วมันจับต้องได้ ประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลส่งเสริม SME รัฐบาลก็ต้องปั้นไปเพราะว่าอันนั้นน่ะคืออนาคตของชาติเขาก็คือรุ่นต่อไปที่จะบริหารประเทศนี้รัฐบาลต้องทำแบบนั้นถูกต้องแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งถ้าพี่ไม่ทำอีกฝั่งหนึ่งกำลังโดนกด70ครอบครัวโดนยึดบ้านในแต่ละวันเดือนหนึ่ง 20,000 ปีหนึ่ง 240,000 ที่คนจะไม่มีบ้านอยู่แล้วถามว่าประเทศไทยปัจจัย4พื้นฐานเรายังไม่สามารถแก้ไขได้มันจะพัฒนาได้เหรอมันไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆตรงนี้แหละ
ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านดรครับ
ค่ะ
ท่านนายกครับเราชมคลิปแล้วมีความรู้สึกอย่างไรครับมันจะมีความสุขไหมครับท่าน
ก็นะคะเราต้องอยู่กับความจริงให้ได้อะค่ะว่าต้องยอมรับความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วตั้งสติเพราะว่าอย่างที่ดิฉันเจอเนี่ยทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อยากจะให้ทางสมาพันธ์ช่วยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันเหมือนมันช็อกอะมันเป็นอาการช็อกแบบหนึ่งเราบอกให้ทำอะไรก็ทำไม่เป็นคือเราเข้าใจเลยว่าพูดบอกว่าเนี่ยเอกสารเนี่ยใช้อย่างนี้อย่างนี้นะยังไม่ทำเลย
ครับ เป็นอัลไซเมอร์โดยฉับพลัน
ฉับพลันเลยคือมันช็อกอ่ะเราเข้าใจอ่ะว่า
เข้าใจในปัญหารุมเร้า
เขาใช้เงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเขาไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยการใช้เงินโดยไม่รู้ว่าต้นทุนคืออะไรแล้วก็รายได้เป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นรายได้และอะไรเรียกว่าเป็นต้นทุนเนี่ยเขาจะยังไม่รู้คิดว่านะเพราะว่าใช้กันแบบเยอะอะเยอะจนมีความรู้สึกว่าเงินที่มันเหลือจริงๆบางทีเงินที่เหลือในกระเป๋าเนี่ยต่อเดือนยังน้อยมากเลย
อืม ครับ
ซึ่งมันทำให้คุณภาพชีวิตหายไปอ่ะการจับความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันจะไม่มีพอไม่มีเศรษฐกิจมันจะหยุดนิ่งหยุดชะงักมันจะไปต่อยากแล้วเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี
อืม ครับ อืม
40 สะสมมาจนถึงปี 64 เนี่ยตอนนี้เนี่ยมัน8 ล้าน 2นะคน8 ล้าน 2ที่เจอปัญหาในการบังคับคดีขายทอดตลาดเหล่านี้คิดดูว่าถ้าคน8 ล้าน 2เนี่ยไม่มีความสามารถในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มันจะนิ่งขนาดไหน ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
มันจะนิ่ง8ล้าน2นี่นิ่งไปเลยนิ่งไปเลยแล้วนี่พอเรามาเจอภาวะโควิดเนี่ยจะมีอีกสัก2ล้านคนเนี่ยมันจะกลายเป็น10 ล้านแล้วใช่10ล้านแล้วแล้ว10ล้านคนนี้ไม่มีกำลังซื้อเพราะ
10 ล้านเลยฮะ
ครับ
ว่าเงินไม่มีในกระเป๋าอีกแล้ว
ครับ
10ล้านคนนี้กำลังจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจเพราะไม่มีเงินสามารถส่งลูกเรียนไม่มีเงินค่าอาหารเศรษฐกิจไม่หมุนค่ะปัญหาแน่ๆแล้วก็บ้านช่องที่ตัวเองเคยอยู่อาศัยเนี่ยมันกลายเป็นบ้านร้าง
ครับ ครับ
โดนยึด
โดนยึดถามว่าเจ้าหนี้เนี่ยมีบ้าน10หลังคุณนอนหมดไหมแต่ไอ้บ้านที่เหลือเหลือเหลืออยู่แทนที่จะให้ลูกหนี้เข้าไปอยู่เนี่ยคือจริงๆมันมีวิธีการแก้ไข
ฮะ
ครับ
ที่จะไม่ให้ลูกหนี้เนี่ยอยู่ตกอยู่ในสภาพของการสิ้นเนื้อประดาตัวหรือว่าตกอยู่ในสภาพของ
ครับ
คนไร้บ้าน
ครับ
ไร้ที่อยู่บางคนก็ เหมือนกับเป็นกลุ่มเปราะบาง
อืม
เป็นกลุ่มเปราะบาง เด็กสตรีคนชราแล้วก็คนพิการถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้จะทำยังไง
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาช่วยกันนะคะที่จะทำลดปัญหาตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับผมก็
ครับอาจารย์มันมีประเด็นหนึ่งนะดร
เชิญครับ
ค่ะ
อาจารย์นะที่ผมข้องใจที่สุดนะฮะ
ค่ะ
คือเหมือนที่ว่าผ่อนบ้านมา10 ปีมาเจอโควิดบางคนอ่ะ
ค่ะ
เหลือแค่เหลือการเงินผ่อนอีกประมาณ6 ปี
ใช่
แต่โดนยึดขายท้องตลาด
ถูก
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาว่าไหนบอกว่าซื้อบ้านแล้วยังไงก็ได้กำไร
ถูก
แล้วคุณแต่คุณพอไปสู่กรมบังคับคดีเมื่อไหร่วอดวายมันลูกหนี้นะฮะพูดกันตรงไปตรงมาเลยจากบ้านราคา
ถูก ซึ่งมันผิดหลักเศรษฐศาสตร์
ผิดหลักเศรษฐศาสตร์แล้วไหนบอกว่ายิ่งบ้านอยู่ยิ่งนานซื้อนานต้องมีกำไรที่ดินซื้อต้องมีกำไรแต่พอไปตกเข้าสู่กรมบังคับคดีเท่าไหร่บรรลัยตามมาทันทีเลย
ถูก
โอเคฮะ
ถูก ถูก
ก็เดี๋ยวในช่วงสองเนี่ยเราคงต้องมาคุยกัน
<laughs> ใช่
ว่า
ฮะ
ตกลงแล้วมันคุยอย่างเรื่องอย่างนี้เนี่ยการแก้ปัญหาหนี้สินอย่างมีความสุขฟังดูแลทุกข์ครับผม
ใช่
เดี๋ยวช่วงสองเนี่ยเรากลับมาคุยในประเด็นเรื่องของแนวทางแก้ปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆที่ท่านดร.เพ็ญจันทร์เนี่ยนะครับล้อสีทองเนี่ยประธานสมาพันธ์จะแนะเรานะครับพักเบรกสักครู่มาต่อช่วง2รายการครับ
ค่ะ